สวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้เรามากินไก่อบปี๊บกับหอมทอด
ไก่ติ๊กต๊อก
ครับ
ของทอด
โอเคนะครับหิวข้าวแล้ว
สิบบาท
ทำเองหมดเลยนะฮะ
สิบบาทนะของทอด
ลองทำดู จะเป็นยังไงโอ้โห
ตัวเหมือนไก่ เหมือนไก่ไอ้
โอ้หนังกรอบเลย
ไม่ค่อยกรอบเลย
เหมือนไก่นั่นเลยนะพ่อ
เราต้องเอาทำอะไรฉีกไหม
อุ้ยทำไมมันแดงจัง
นี่ไม่รู้อ่ะ
อืม
ควันควันได้ไหม
มันแดงอ่ะพ่อ
สุกปะเนี่ย
เออแดงเจ๋เลย
สุกแล้ว
ทำไมมันแดง
ไก่ดิบ
แดง ถ้ามันมัน มันเปื่อยขนาดนี้อะลูกมันก็สุกเลยแหละ ดู มีควันด้วย
ไก่ดิบอะ
แดงเจ๊เลย
อืม
สุกไหมแม่
อร่อย สุกแล้ว
ให้มันแดง ไฟเราอ่อนมาแล้วแรก
ไม่สุกก็ไม่เปื่อยขนาดนี้หรอก เหมือนไก่ย่างห้าดาวเลย
วะ
ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้
อ่ะ อืม อืมอร่อย ไฟมันอ่อน
เด็กก็กินหอมทอดไป
นะ หัว
อืม อร่อยทำได้ ไม่ร่วง
เปื่อยเปื่อย
หอมด้วย หอมขาดตะไคร้ไปมะกรูด ใส่ตะไคร้กับมะกรูดได้ อืม ดูรสชาติ หนังกรอบนะ
อืม
น้องเอาขามันไหม
ไม่เอาฮะ
ถูกไหมครับ
โอ้ ขายังแบบหักไม่ได้มัน มันละลายเลย
สุกไม่สุกก็เปื่อย
สุกดีอ่ะสุกดีมาก
สุกเกิน
ละลายเลยมันไก่ย่างห้าดาวเลยอ่ะ
ถ้าเรา ถ้าไฟแดงตั้งแต่แรกกันเลยมั้ง
อืม สุกแล้วโอเคแล้วอร่อย ไก่ย่างห้าดาว
แล้วถ้าล้างแบบเนี้ย
อืม
เปื่อยเนี่ย
หอม
อืม
อืม มันก็กำลังสนุก
อร่อย เสียงอะไร
ทอดปลาซิวอยู่ อืมอร่อยอร่อย
พัน
อืม
อืมไก่ด้วยครับ
ก็ว่ากินข้าวแปลก
อร่อย
ๆหอม ข้าวยายทองหอมมาก
อืม อืม
หอมไหม
แต่แต่พ่อทำแจ่วปลาร้า
อืม
ไก่
แจ่วหอมอ่ะ ทำแจ่วหอมมา
ทำจากหอมหัวปวก
ข้าว
มันก็อร่อยนะแต่จำเยอะ <laughs>
อืมอร่อยมาก
หนังกรอบ ไม่จิ้มแจ่วอร่อยนะ
ใครทำ อร่อยเหมือนกันนะ
อืมไม่สุกได้ยังไง
อืม
ดูสิคะไม่สุกได้ยังไง
อ๋อก็มันแดงเนาะมันเราจะรู้ล่ะ
มันต้องแดง นี่ลูก
เออ จูด จูดไก่
อืม
อืมไม่กิน คิดใหญ่
อร่อย อืมอร่อยมาก
แม่ไม่กลัวไหมอ่ะ
มันก็ซิว
อืมรอสิ อืมอาหารว่าง
ไม่เป็นไรกินได้
อืม
อืม
อร่อยมากไปทำดูกินไปทำ
ดู
ไปทำ กินดูนะคะ
คิดนะ
โอ้
อืมอร่อยจริงด้วยเลย ผ่านผ่าน
อร่อยมาก
อืมหอมด้วย
หอม
อย่างกับหมูหัน
ดูดูใกล้ๆเหมือนหมูดิบอ่ะ
อืม
อืม
หนังมันกรอบมากเลยค่ะ อืม